ทักทายสบายดีเพื่อนๆช่างทุกๆคนครับผม วันนี้ผมจะมารีวิว เครื่อง ทีวี ยี่ห้อ Panasonic นะ นี่ครับ ดูด้านหน้า เน่าหมดแล้ว หักกโลกโปกเปกไปหมด หักหมดแล้ว Panasonic นะครับ จอแก้วยี่สิบเอ็ดนิ้ว สมัยโบราณ ดูด้านหลังมันนะผมถอดผมได้ทำการถอดน็อต อะไรถอดสายอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ด้านหลังมันเป็นแบบนี้นะครับ ดูรุ่นมันนะครับ นี่นะครับรุ่น รุ่น ที ซี ขีดสองหนึ่ง จี เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ บี เอส นะครับ Panasonic ข้างในมันครับ ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ จะมาดูกันว่าอะไรมันเสีย สาเหตุเป็นเพราะอะไร ปิ้นออกมานะครับกดสายเรียบร้อยแล้วนะ เจอสาเหตุนะครับนี่ ไม่เห็นไหม ตรงนี้นะครับไม่ ตัวที กล้องไม่ค่อยสว่าง ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า ตรงนี้นะครับ เป็นไดโอด ใช้ไขควงแบนแคะ ขาดเลยนะ เดี๋ยวผมจะทำการถอด ถอดมันออกมา ตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตำแหน่งของมัน เป็นไดโอด ไดโอดตัวนี้ไฟมันน่าจะไปเลี้ยง ไอซีเวอร์ตัวนี้นะครับไอซีเวอร์ตัวนี้ก็น่าน่าจะไปด้วยนะ น่าจะไปด้วย เอาตะกั่วใส่หน่อยนะครับเพราะว่ามันนานแล้วตะกั่วมันแห้ง ละลายซะหน่อย ใช้ไขควงแบนเนี่ยนะ งัดขามันขึ้นมา เอาตัวดูดดูดตะกั่วออก ชิ้นส่วนไม่ต้องไปตามนะครับ ศูนย์ไปแล้วแหละ เอ๊ะรู้สึกว่าจะมีไฟอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มองมันจิ๊ดจิ๊ดอยู่เมื่อกี้ ใช้มิเตอร์วัด มีไฟค้างอยู่คอนเดนเซอร์หรือเปล่า น่าจะมีนะ เมื่อกี้มันช็อตจิ๊ดจิ๊ด โอ้ไฟค้างอยู่เต็มเลยครับคอนเดนเซอร์ตัวนี้ โอ้ยตายตาย ลอกออกก่อนครับ ไฟจี๊ดจี๊ดอยู่บนนี้เมื่อกี้ อืม แวบเลย วัดดูใหม่ไฟค้างอยู่ป่ะ อ่าไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้ว อ่าเลย ตินหลุดไปเลย เศษซากมันไหมครับนี่ เศษซากมันนะ เป็นไดโอดนะเป็นไดโอด มันไปเลี้ยง ไอ ซี เวอร์นะไฟตัวนี้เห็นไหม เช็คดู ไอ ซี เวอร์ก่อน ช็อตด้วยหรือเปล่า ตั้งโคมตั้ง อาร์ คูณหนึ่งนี่แหละครับ เช็คลงกาวเฉย ไม่เสียนะ น่าจะไม่รอดหรอกผมว่า เปลี่ยนเลยดีกว่า ถอดออกมาเลย นี่นะครับ ไอ ซี เวอร์ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำการ ถอดมันออกมาเลยตัดขาก่อนขามันยาว มันจะถอดยากขามันยาว
คุณผู้ชมคะในสามในอีเวนต์ในเซ็นทรัลนะคะเรา เรื่อง ไม่ได้ เป็นสไตล์แบบนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะปรากฏว่า
สิงมือซ้าย
ต่อให้คุณไม่ได้รับคอนโดไปฟรีๆแต่ว่าทำเลนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ มาไปดูกันหน่อยนะคะที่โครงการบลูสุขุมวิทแปดสิบเก้าคอนโดมิเนียม ตอบโจทย์ที่ ว่าในของ บี ที เอส อ่อนนุชโซนนี้
เราจะมาดูกันนะครับว่ามันใช้เบอร์อะไรของ Panasonic รุ่นนี้ ใช้เบอร์ไอ้นั่นหรือเปล่า
การเดนวอล์กเวย์แล้วก็
ห้าห้าสองสองหรือเปล่า
เชื่อมต่อทั้งสองอาคารด้วยพื้นที่สีเขียวไว้ด้วยกัน อาคารที่สามเยอะนะพื้นที่ส่วนกลางกระจายตัวอยู่ที่สองอาคารค่ะอาคาร เอ มีพื้นที่ในส่วนของล็อบบี้ต้อนรับแขกแล้วก็ในส่วนของ smart office จัดเตรียมไว้ให้กับลูกบ้านชั้นที่สองเป็น co-working space รองรับการใช้งานหลากหลายค่ะเดินเชื่อมต่อไปยังชั้นสามใช้ประชุมหรือว่าใช้อ่านหนังสือก็ได้มี private theater
นี่นะครับตำแหน่งนี้นะ ตำแหน่งนี้ ไอ ซี เวอร์
ให้ถ่ายภาพเครื่องฉายเสียงเหมาะกับชวนชื่นมาดูหนัง นี่เขาไปดูหนังส่วนตัวเลยอะ แฟนแขก เออ ก็ดีนะ เป็นลูกบ้านก็ได้สิทธิ์อยู่แล้ว ใช่ไง คุณผู้ชมนี่ เออเนี่ยที่ต้นซื้อไว้แล้วเดี๋ยวน้องติดให้ เออ จริงแค่นี้ก็น่าไปแล้วอ่ะส่วนอาคาร บี ค่ะออกแบบส่วนกลางเป็นพื้นที่ active เชื่อมต่อด้วยกับ
นี่นะครับ ไอ ซี เวอร์ของมัน ใช้เบอร์อะไรเนี่ย
แบบนี้หน้าคอนโดมิเนียมนะคะห้อง
ใส่แว่นแล้วก็ยังไม่มองไม่เห็นต้องเอา ขยายมาส่อง
อาคารละหนึ่งร้อยหกสิบสี่ยูนิตค่ะมีห้องพักอาศัยสองแบบนะมี one bedroom ขนาด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดจุดห้า ตารางเมตรแล้วก็มี one bedroom plus
เอ เอ็น ห้าห้า
ห้องหน้ากว้าง
สองห้า
ด้วยบานกระจกกั้น
เอ เอ็น ห้าห้าสองห้านะครับตัวนี้
ยูนิตด้วยดีมากๆค่ะราคา
ดูให้ชัดก่อน
รับ
เอ เอ็น หนึ่ง เอ เอ็น หนึ่งห้าห้าสองห้า มันจะมีหรือเปล่านะ
ศูนย์หรือว่าที่เว็บไซต์
เบอร์นี้
ที่
ดูก่อน
หรือว่าจะ คุณอภิรักษ์นะคะต่อที่
อืม
ในกล่าวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธาน
น่าจะใช่นะ เอ เอ็น หนึ่งห้าห้าสองห้า
แรงงานอิสระซึ่งหน้าโดยมีนายผลรักธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนายไพโรจน์โชติกเสถียรปลัดกระทรวงแรงงานนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติการประกันสังคมไทยและ
ห้าห้าสองห้าจริงด้วย เป็นตัวถอดนะครับผมถอดไว้นานแล้ว
กระทรวงแรงงานร่วมติดตามการความร่วมมือการสร้างการรับรู้และยกระดับคุณภาพชีวิตในการสร้างหลักประกันทางสังคมของผู้ขอดำเนินการด้านใบอนุญาตขับรถระหว่างสำนักงานประกันสังคมและกรมการขนส่งทางบกพร้อมทั้งเน้นความสำคัญการสร้างการรับรู้และการประกอบอาชีพอิสระและการพัฒนา
เดี๋ยวผมมีปิ้นของพนาอยู่นะครับ
ส่ง ค้าประชาชน
เอาขึ้นมาดู
ที่มา ชั่วโมง
จะเอาอะไรจะเอาไดโอดมันด้วย
ตลอดเลยคุณผู้ชมค่ะวันนี้แบบนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมองหาโทรศัพท์มือถือให้ลองบ้างนะ
ปิ้นของพนา ทั้งปิ้นเลยนะครับ ปิ้นของพนา
ในข้อต่อไปทุกท่านนะครับ
ไอซีเวอร์อยู่ไหน
ทุกท่านนะครับจะต้องมีสมาร์ทโฟนครับ
โอ้คนละเบอร์กัน ตัวนี้เป็นแถวเดียวตัวนี้เป็นแถวเดียว จะถอดเอาไดโอดนะครับ ไดโอดตัวนี้นะ ไดโอดตัวนี้ ไดโอดตัวนี้ผมจะถอดเอาไดโอดตัวนี้ จะถอดเอามาใส่เครื่องนี้
นี้ มีใครได้บ้างครับ มีคนลงกับตีเยอะมากเลยครับ มันมีได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น คุณครูบอกว่าคน นี้ความ รุนแรง เรื่องนะครับเนี้ยก็เป็นเหตุระทึกต้นเรื่องนะครับ เด็กคนหนึ่งถูกลุงตีจนหลังลาย เพราะว่าลุงเนี่ยซื้อรองเท้าใหม่ให้กับเด็ก และเด็กเนี่ยเดินไปเหยียบหนามจนเป็นรูลุงไม่พอใจทำให้เด็กมีสภาพแบบนี้ครับ
ตัวนี้นะครับ
แล้วนะครับของคนหนึ่งชั้นป
ตัวนี้
สี่ คือเริ่มต้นที่
แต่ไอ ซี เบอร์มันใช้มันคนละเบอร์กันนะครับมัน
เด็กเนี่ย ครูบอกนั่ง
ไม่ใช่เบอร์เดียวกัน
นานๆไม่ได้นะเพราะว่าปวดหลัง
เอาแต่
ว่า
ไอซี เบอร์ไม่มีปัญหาหรอกครับ เพราะว่าผมมีอยู่
ก็เลยเด็กก็เลยเปิดเสื้อดู
ผมมีอยู่ จะเอาแค่ไดโอดตัวนี้อย่างเดียว
ปรากฏว่า ชน ครูตกใจมากบอกนี่โดนอะไรมา ลุง
ของถอด
เพราะว่าลุงเนี่ย ซื้อรองเท้าใหม่ให้กับหลาน แล้วหลานเนี่ยเดินไปเหยียบหนามจนรองเท้ามันเป็นรู พอลุงรู้เรื่องนี้อ่ะลุงโมโหเลยนะครับก็ตีเด็กแบบนี้ซึ่งโอ้โหหลายคนบอกว่า เกิดอุบัติเหตุง่ายๆตีนะเนี่ยคุณครูก็เลยประสานไปยังทางฝั่งนะครับ ครับเพราะว่า ว่าเข้าแก้ปัญหาเรื่องนี้ ความ วินัยและการ ดูแลเด็ก สุดท้าย
จัดตำแหน่งขาให้มันได้รูปทรง
เพราะว่าของเยาวชนมันจะมีผลต่อเนื่องกับการโตต่อไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครูก็ต้องรีบแก้ปัญหาตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับคุณครูซึ่งสอนวิชาศิลปะเนี่ยก็เลยประสาน คุณครูประจำชั้น แล้วก็จากการสอบถามเพื่อนบ้านปรากฏว่าเออลุงที่เขาเลี้ยงหลานคนนี้ ยังมีพฤติกรรมใช้ความรุนแรงกับเด็กมาก่อน ก็เลยประสานกับทาง รองอำเภอกับเจ้าหน้าที่พมเนี่ยลงพื้นที่ไปช่วยเหลือเด็กพาให้พ้นจากสภาพแวดล้อมที่มีการใช้ความรุนแรงครับ
บอก ฝ่ายปกครองแล้วว่า แต่เด็กอย่างนี้พ่อเด็กมีปัญหา พ่อบอก พ่อทำอะไรไปพ่อทำ แต่ครั้งนี้
ก็
คือว่า
ขาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตามรอยแผลที่รอยจางไปลงระยะระยะ
ก็บัดกรีขา
หลายครั้ง ตามเด็กก็หลายครั้ง
เราตะกัวบัดกรีนะครับ
ไม่ได้เป็นหอบหืดด้วยไม่ได้ไม่ได้เป็นหอบหืด
เนี่ยตอนนี้ก็คือเจ้าหน้าที่จากพมนะครับพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์ที่จังหวัดนครราชสีมาตอนนี้ทางสำนักงานเองเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วพาเด็กไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลต่างๆผลการตรวจเจอร่องรอยการ
เดี๋ยวไดโอดก็หายครับ ยิ่งหายาก
และ ความเป็นเรื่องของการและที่สำคัญก็คือว่า ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวเนี่ยเด็กก็จะตกเป็นเหยื่อกันสูงมากอย่างเคสที่เกิดขึ้นนะมันคือความรุนแรงที่เกิดขึ้นทางกาย และมันมีหลายประเภทอันนี้รุนแรงหนักมากแล้วก็ที่เจอบ่อยๆก็คือใช้มือตีแต่เด็กเกิดความรุนแรงและ การ ตีจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กก็จะเนี่ยมีความรู้สึก จำจำความรู้สึก
ความรุนแรงทางร่างกาย
และทางร่างกาย หลายๆอย่างต่อสุขภาพต่อความเสี่ยงที่เด็กจะตรงนี้แต่ไม่ใช่ความรุนแรงชนิดอื่นได้เพราะฉะนั้นวันนี้ ลูกโชคดีแล้วนะครับน้อยวัยหนูน้อยวัยสิบขวบเนี่ยที่ทางเจ้าหน้าที่พมเขาแยกเด็กไปดูแลแต่ก็โชคดีนะครับ กับครอบครัวของเรา
ลงเสร็จแล้วก็
นะครับว่าคือช่วยแล้ว
ปรับขาให้มันสั้นลงหน่อยครับ
ร่าง เรื่องนี้ในครอบครัว
อ่ะคุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะที่สระแก้วมีเด็กวัยสิบขวบ ตอนนี้ มาแน่เลยตำรวจก็ไปทำค่ะถือว่าเป็นผู้ใหญ่มากด้วยนะคะแต่ว่า เด็กมีความรู้หนึ่งคือไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์แต่ดูสภาพค่ะชีพจรอ่อนมากน่าจะเป็นอาการน้ำตาลตกเนื่องจากว่าความดันต่ำให้น้ำหวานกินและพาส่งโรงพยาบาล
ขูด ขูดขี้ตะกั่วออกก่อน ทำความสะอาด
ตำรวจสภแกลงลึกไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้เพราะพลเมืองดีโทรแจ้งค่ะเป็นอุบัติเหตุ
ใช้มิเตอร์วัดดูเผื่อว่า
เมาแล้วขับ
ขาอะไรมันชนกันหรือเปล่า
สายไปสายมา ตรงนี้คือสายไฟฟ้าข้างหน้าตลาดโรงเกลืออรัญประเทศสระแก้วก่อน
วัดดูนะครับ
ด้าน
ไม่ขึ้น
แค่ประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ
ไม่ขึ้น
ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปเรียกกระบะดังกล่าวให้จอดคนขับกระบะชื่อนายคำพลเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนะคะที่อรัญประเทศ
ไม่ขึ้น ขึ้น ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น
ตอนที่ตำรวจ
แสดงว่าขาไม่ชนกันนะครับ
ออกไปเลย
ทีนี้ขั้นตอนสำคัญ
จอ ออกแล้วดูเขา
ผมก็จะลงตะกั่ว
ก็ไม่ได้
เฮ้ย ลงไอ้
ตำรวจก็รีบ
ไดโอดตัวนี้นะครับ
เนี่ยค่ะมาให้ดื่มแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าของโรงพยาบาล
จับขาให้มันเข้ากันก่อน
ประเทศ ทีนี้จากการตรวจร่างกายผู้ใหญ่คำพลปรากฏว่า
เอาปิ้นขึ้นมา
เป็นผู้โพสต์แล้วก็ พื้นที่นะคะบอดี้การ์ดทำก่อนว่าเล่า ออกแบบ
ตำแหน่งของมันนะครับ
บอกว่าพอได้รับ
มันมีหัวมีหาง
ก็ไป
ทางด้านนี้เป็นบวก ทางด้านนี้เป็นลบ
คนไม่ดีก็เลยช่วยไว้พอจะมีความรู้อยู่บ้างแหละอาการแบบนี้เคยเมาแล้วขับนะดูแล้วน่าจะเกิดจากอาการน้ำตาลตกก็เลยหาน้ำหวานให้ดื่มแบบตอน
เอาลงข้างล่างนี่ มันจะไปทับจอแตก จอทีวีนะอยู่นั่น ก็ไปแล้ว ปิ้น ครับ พับขาอะไร
เอาเรามีกระติกน้ำเราเจโนตามคือให้ตามถนนนครชัยพล ไปเอา เอาน้ำหวานมาก่อน
โอเค
เอาน้ำหวานมาให้กินก่อนอะไรก็ได้
พับขาได้ที่แล้วก็ลงตะกั่วนะครับ
ไม่ใช่ว่าคุณตำรวจแค่จับคนร้ายเฉยๆนะต้องสังเกตสังกาอะไรด้วยนะฮะจะได้รู้ว่ามีอาการ เจอเนี่ยปกติไหมทีนี้ทีมข่าวเนี่ยได้ไปบ้านของผู้ใหญ่คำปนนะฮะสอบถามคุยกันหน่อยผู้ใหญ่คำปนก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยขับรถกลับจากไปซื้อของที่ตลาดกำลังจะกลับบ้าน ก็ขับไป
ลงตะกั่วเสร็จเราก็ใช้มิเตอร์วัดดูอีกเหมือนเดิมนะครับมิเตอร์
เลย เนาะ
สังเกตเข็มมิเตอร์นะบวกก็อยู่ทางด้านนี้นะ บวกก็อยู่ทางด้าน บวกคือสีแดงนะครับ
กลับบ้าน
มิเตอร์ สังเกตเข็มมิเตอร์นะครับขึ้นหรือเปล่า
หน้ามืดแล้วจนกระทั่งเนี่ยแหละครับตำรวจก็มาก๊อกก๊อกก๊อกเนี่ยเคาะกระจกเรียกเลยตอนนั้นไม่มีแรง
บวกด้านนี้ นะครับมันจะขึ้นประมาณนี้นะ กลับด้านเอาลบมาใส่บวกบวกใส่ลบจะไม่ขึ้นนะครับ
พอตำรวจเอาน้ำหวานมาให้ดื่มอ้าวดีละ
ไม่ขึ้นใช่ไหมเอ้ยขึ้นอยู่นิดนึง
เริ่มรู้สึกดีขึ้นพลังเริ่มกลับมาสติก็เริ่มกลับมาแล้วคุณตำรวจก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลอยากจะฝากไปถึงนี้เลย
นิดเดียว ไม่เป็นไรนะ ลองดูก่อนครับ โอเค ครับ
ขอบคุณตำรวจสภคลองลึกที่มาช่วยเหลือเอาไว้ได้และขอบคุณแม่พยาบาล
เราก็จะ ขอลองลองเครื่องดู
ด้วยครับ
เขายังไงมันเข้าไปถึงบ้านเข้าไป เข้าไปนอน ตำรวจมาเคาะประตู ว่าผมเมาผมว่าผม สิ่งไม่ดื่มเหล้าไม่เคย สิ่งมึนเมาทุกอย่างแต่ผมจะมีโรคคือความดันเบาหวานประจำตัวอยู่
ประกอบเข้าไปนะครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับทางเจ้าที่ตำรวจ เอ่อสภ.สพที่ให้ความเมตตาแล้วก็
มันเป็นบล็อกของมันอยู่นะครับ
อ่าเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับต้องฝากและ
สังเกตไฟตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ภาพ เป็นไฟสีแดงขึ้นแล้วมันจะตัดเป็นสีเขียวนะครับ
อาการของโรคว่าเขาไม่ได้แบบ ได้
ตรงนี้นะ
ค่ะ คือไม่ใช่แค่เสี่ยงที่ตัวเรา
ตัดเป็นสีเขียวแล้ว
เพื่อนร่วมทางคนอื่นก็เสี่ยงไปด้วยความปลอดภัยนะครับคุณผู้ชมอันนี้ยังโชคดีที่มาเคสของ ตำรวจมาช่วย
ออกแล้ว
ถนนรถไม่เยอะด้วยโชคดีของผู้ใหญ่ค่ะปลอดภัยแล้วนะคะส่วนร่างกายก็สำคัญ
เอวีสอง ไม่ได้แล้วนะ เป็น เอ วี สอง นะครับทีนี้เราก็จะลองเครื่อง
จริงๆนะอ่านข่าว
แต่ว่ากินน้ำตาลด้วย ฟังอีกเลยนะ
อ๋อเหรอ
จะวูบเหมือนกันเพราะกินน้ำตาลเยอะนะคะอ่ะคุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเตือนกันต่อเลยช่วงนี้หน้าฝนด้วย
ใช้สาย เอ วี นี่แหละครับอาร์
ก่อสร้าง
ซี เอ
เนี่ยคือการถูกขาดมีพิษน่ากลัวแต่
น่ากลัว
เอวีสองเอ
ล่าสุดค่ะกู้ภัยกรม
วีสอง ก็อยู่ด้านด้านหน้านี่นะ
เจอนี่คือของกลางเห็ด
ครับ
นี่เป็น เอ วี สอง
สายแล้วมันขึ้นข้างกำแพงคนงานสามคนไปเก็บมานี่เป็นสีขาวด้วยนะคะ
เอาแดงใส่
น้ำอะไร
ปรากฏมันคือเห็ดพิษ
อ่า
เสียบอย่างนี้เลยนะครับ
ถึงขนาดต้องเอาไปทอดแล้วนะ
เอามันไม่ได้ช่วยความร้อนมันไม่ได้ช่วยนะ
ไม่ช่วยเลยค่ะ
เอ วี หนึ่ง ก็อยู่ทางด้านหลังนะครับ เอ วี หนึ่ง เอ วี สอง ก็อยู่ทางด้านหน้า เปิดดู เช็คดู
สามปุ๊บสาม
เสียงมาแล้ว
เลยอาเจียนหน้าซีดส่วนเห็ดที่กินไปไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเห็ดอะไรแต่เห็นว่าเจออยู่ข้างกำแพงก็เลยไปเก็บมานะคะ
ภาพก็มาแล้ว ภาพมา เสียงมาภาพมา
ใส่ถุงมาให้เจ้าหน้าที่ดูด้วย
แต่เครื่องมันน่าจะเป็น
กินกับซอยจุ หนึ่งในคนงานที่กินเห็ดเข้าไปบอกก็เก็บมากินแล้วผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงโอ้โหมึนหัวอาเจียน
จอเริ่มจะเสียแล้วนะครับมัน ตัวหนังสือนี่มันออกมัวมัว จอจอภาพเริ่มจะเสีย
ตอนนี้คนที่อาการหนักสุดก็คือคนงานชาว ชาวบ้านมาเพียบเลยคุณ
ออกสีแดงหน่อยนะครับ
มีดอกไม้ธูปเทียนโต๊ะ
ออกแดงแดงหน่อย
เป็นเหตุคิดแล้วก็ส่งกำลังใจไป
ครับ
ไดโอดตัวนี้เสีย
ให้คนงานไทยเราต่อไปนะคะ
ครับ
ไม่คมชัด
มันออกแดงแดงนะ
คุณผู้ชมผมพาไปที่จังหวัดสมุทรปราการกันหน่อยมี
จอเสื่อมนะครับ อาการนี้
ความคมชัดมันไม่ไม่พอมันก็เบลอ
งานเลี้ยงวันเกิด ให้กับนายกอบตที่บางยอปรากฏว่า
เราต้องเข้าใจนะครับว่าจอมันเสีย
มีคนเนี่ยหอบดอกไม้มาแสดงความยินดี
ดอกไม้เหรอคะ
มาเป็นพวงเลยเป็นพวงหรีดคุณผู้ชมอ่ะ
เครื่องรุ่นนี้ไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีนะครับ
เออ
ใครเขาทำกัน
เพื่อนๆเห็นไหม
ไม่เอาสิ
เพราะฉะนั้นนายกอบตบอกเนี่ยแบบเนี้ย
เราได้ เคยเอาซื้อในเครื่อง Panasonic
ตั้งใจ แล้วน่าจะเป็นเรื่องของการเมืองท้องถิ่น
หนักที่ผาย
ภาพมันไม่สวยแล้วนะครับ
ที่มาทำกันแบบนี้ครับ
โอเคครับ เสร็จสิ้นทั้งมวลทั้งประการ เดี๋ยวผมจะทำการประกอบก่อนนะครับ เพื่อน เอฟ ซี ทุกคน เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนช่างไปแล้วฝากกดติดตามกด
คุณผู้ชมวงจรปิดก็จะเห็น วัยรุ่นสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามถนน
แชร์กด Subscribe ช่างบ้านนอกอย่างผมด้วยนะครับ
แล้วนั่นน่ะ พวงหรีดมันเล็กที่ไหนล่ะ
ไปแล้วจ้า
ใช่ไหมมันก็เห็นอยู่อ่ะแล้วก็เอาพวงหรีด